สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีโครงการดีๆมาฝากเด็กๆค่ะ โครงการนี้มีชื่อว่า โครงการโรงเรียนรักษาศีล 5 เชิงคุณภาพ ครอบครัวอบอุ่นค่ะ โครงการนี้นะคะเด็กๆเป็นการนำธรรมะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ สู่สถานศึกษา หรือโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ เป็นการฝึกนิสัยที่ดี พูดดี คิดดี และทำดี จนเป็นนิสัยด้วยหลักสูตรที่เรียกว่า 7 กิจวัตรความดีค่ะ โครงการนี้นะคะ คุณครูก็จะมีสมุดบันทึกความดีให้เด็กๆแบบนี้นะคะ 2 เป็นโปสเตอร์ 7 กิจวัตรความดีคู่กันแบบนี้คนละ 1 ชุดนะคะเด็กๆ และหลังจากนั้นให้เด็กๆกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยลงในสมุดบันทึกความดีเล่มนี้นะคะ ส่วนโปสเตอร์ที่เด็กๆได้ไปนะคะ ให้นำไปแปะหรือไปติดที่บ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปตัวเองคู่กับสมุดบันทึกความดี และโปสเตอร์ 7 กิจวัตรการทำความดีนะคะ แล้วให้เด็กๆส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตัวเองนะคะ เพื่อให้คุณครูและเพื่อนๆนะคะ ได้เห็นว่าเด็กๆได้ทำความดีในทุกๆวัน อย่าลืมนะคะ โปสเตอร์นี้เป็นโปสเตอร์ และเล่มนี้เป็นเล่มการทำความดี เมื่อเด็กๆไปเปิดดูแต่ละวันนะคะ เราจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำความดีทุกๆวันนะคะ เด็กๆสำหรับ 7 กิจวัตรความดีของเรานั้นมีอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ
ข้อ 1 การรักษาศีล 5 โดยการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด และห้ามดื่มของมึนเมา รวมถึงการสำรวมกาย วาจา ใจของเราไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น
ข้อ 2 ก็คือการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ เป็นการฝึกจิตใจของตัวเองนั้นให้สงบสุขมากขึ้นนะคะ และข้อ 3 ก็คือสะอาดและเป็นระเบียบคำว่าสะอาดและเป็นระเบียบ เช่น เด็กๆตื่นเช้าขึ้นมา อาจจะต้องรู้จักจัดเก็บที่นอนของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ หรือจัดเก็บของให้เป็นระเบียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือโรงเรียนเหล่านี้เป็นต้นนะคะ และข้อ 4 นะคะ เด็กๆก็คือ การคิดดีจับดีคนรอบข้าง ความหมายของข้อนี้คืออะไร ก็คือเด็กๆนั้นจะต้องรู้จักสังเกตว่าคนรอบข้างของเด็กๆเขาทำความดีอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นความดีที่เขาทำแล้ว เด็กๆก็จะทำการอัดคลิป หรือเล่าสู่กันฟัง หรือบันทึกความดีลงในสมุดบันทึกของเด็กๆนะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ข้อ 5 พูดดี คือการพูดจาให้สุภาพ ไพเราะ ไม่พูดคำหยาบ หรือดูแคลนผู้อื่น
ข้อ 6 นะคะ เด็กๆก็คือ การทำดีออมบุญทำดีออมบุญคืออะไรคะ คือเด็กๆต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น เด็กๆคะสามารถทำได้โดยง่าย เช่น ตื่นเช้ามาเด็กๆก็ไปทำบุญกับผู้ปกครองได้ นี่เป็นวิธีง่ายๆที่สุดที่ทำได้ค่ะ และข้อ 7 ข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็คือเป็นกิจกรรมชั่วโมงสุขจริงหนอ เอ๊ะทำไมชื่อแปลกๆจัง เด็กๆคะ ข้อสุดท้าย ข้อนี้เราจะมาทำกิจกรรมนี้ที่โรงเรียนร่วมกัน เป็นการแลกเปลี่ยนเล่าสู่การฟังว่าความดีของแต่ละคนนั้นมีอะไรบ้าง เราจะมาแชร์ประสบการณ์ความดีของเด็กๆแต่ละคนกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำความดีต่อไปในทุกๆวัน สำหรับข้อ 7 มีเพียงเท่านี้ค่ะ
บันทึกลงสมุดบันทึกความดีนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่หน้าแรกเลย หน้าที่1นะคะ หน้าที่1ก็คือข้อมูลสมาชิกนะคะ ข้อมูลสมาชิกนักเรียนจะต้องเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อเล่นโรงเรียนอำเภอ จังหวัด และเบอร์โทรนะคะ ที่สำคัญเลขที่บัตรประชาชนนะคะ ในส่วนของครูประจำชั้นชื่อกลุ่มนะคะ และจำนวนสมาชิกนั้นนักเรียนยังไม่ต้องลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดกลุ่มกันที่โรงเรียน และตารางสรุปคะแนน อันนี้คุณครูจะเป็นคนบันทึกเองทั้งหมดในตอนที่นักเรียนทำกิจกรรมแล้วนะคะ เมื่อเสร็จภารกิจหน้าที่1กิจวัตรหน้าที่1เสร็จแล้วเรามาหน้าที่9นะคะ ก่อนลงมือทำเรามาตั้งเป้าหมายกันก่อนนะคะ ว่าการที่นักเรียนปฏิบัติ7กิจวัตรความดีแล้วนะคะ นักเรียนจะเกิดความสำเร็จอะไรกับตัวเองนะคะ ความสำเร็จเป้าหมายนี้มีด้วยกัน3ข้อที่ให้นักเรียนตั้งนะคะ นักเรียนสามารถเขียนตามความต้องการและความตั้งใจของนักเรียนได้เลยนะคะ เสร็จจากหน้าที่9แล้ว เราจะไปต่อกันที่หน้า 12 ค่ะ 12 ก็คือการเริ่มบันทึกสัปดาห์ที่1นะคะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 12 สัปดาห์ต่อภาคเรียนนะคะ สัปดาห์ที่1 7 กิจวัตรความดีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 ข้อนะคะ7 ข้อใน 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ ข้อที่ 1 รักษาศีล5 2 สวดมนต์นั่งสมาธิ 3 จัดเก็บห้องนอน ห้องน้ำและห้องครัวให้สะอาดเป็นระเบียบ 4. จับดีคนรอบข้าง 5. พูดดีมีวาจาสุภาษิต 6. ทำบุญหรือบำเพ็ญประโยชน์ และ 7. ชั่วโมงสุขจริงหนอนะคะ นักเรียนต้องปฏิบัติทุกวัน คุณครูจะเริ่มบันทึกตั้งแต่วันพุธที่ 1 มิถุนายนนะคะนักเรียนทำปฏิบัติข้อไหน นักเรียนก็สามารถติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ในแต่ละกิจกรรมและในแต่ละวันนะคะ คุณครูเมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ คุณครูก็จะรวบรวมคะแนนให้ว่าใน 1 สัปดาห์นี้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมอะไรบ้าง และได้คะแนนรวมทั้งหมดกี่คะแนนนะคะ
หลังจากนักเรียนบันทึก 7 กิจวัตรความดีในแต่ละสัปดาห์แล้วนะคะ ใน 1 สัปดาห์มี 7 วันนั้น นักเรียนต้องบันทึกทุกวัน และนักเรียนจะต้องส่งสมุดนี้ให้กับคุณครูประจำชั้นทุกวันอังคารนะคะ นอกจาก 7 กิจวัตรความดีที่เราต้องบันทึกแล้วนะคะ ในทุกสัปดาห์เราจะมีภารกิจพิเศษนะคะ ประจำสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์ก็จะแตกต่างกันออกไป นักเรียนต้องอ่านและทำความเข้าใจนะคะ บางภารกิจก็จะมี QR code ให้นักเรียนสแกนนะคะ เพื่อดูนะคะ ละครนิทานหลายเรื่องนะคะให้นักเรียนเลือกดูนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องมา บันทึกนะคะ รหัสสื่อที่นักเรียนชมไปนะคะ สื่อนั้นก็คือละครนั่นเองนะคะ บันทึกรหัสสื่อชื่อสื่อนะคะ และข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่นักเรียนเลือกดูนะคะ ในแต่ละเรื่องก็แตกต่างกันออกไป แต่ไม่ใช่ว่าในทุกสัปดาห์จะมี QR code ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ บางภารกิจก็จะเป็น เนื้อเรื่องนะคะ หรือคำถามหรือจากข้อปฏิบัติจริงที่นักเรียนได้กระทำนะคะ นอกจากนี้แล้วนอกจากภารกิจพิเศษแล้วนะคะ ก็จะเป็นบทสรุปจากการที่นักเรียนได้ปฏิบัติครบ 12 สัปดาห์แล้วนะคะ บทสรุปก็คือภารกิจที่นักเรียนทำไปนั้นบรรลุตามเป้าหมาย เป้าหมายคือเป้าหมายจากหน้าที่ 9 ที่นักเรียนตั้งไว้นะคะ ว่าถ้านักเรียนปฏิบัติแล้วเป็นอย่างไรนะคะ มีความสุขนะคะ บทสรุปว่าจากการปฏิบัติครบทั้ง 12 สัปดาห์แล้วนักเรียนเกิดความภาคภูมิใจและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหมนะคะ นอกจากนักเรียนทำบทสรุปแล้วก็จะมีการประเมินภาพรวมจากคุณครูและผู้ปกครองนะคะ คุณครูจะประเมินว่าสิ่งที่นักเรียนทำเนี้ยดี ผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ จากการทำครบ 12 สัปดาห์แล้วก็จะสังเกตจากพฤติกรรมนะคะ จากการสัมภาษณ์นะคะ และคุณครูก็จะประเมินให้รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ผู้ปกครองก็จะต้องประเมินว่าจากการปฏิบัติพฤติกรรมของนักเรียน 12 สัปดาห์ดีขึ้นไหมหรือเหมือนเดิมนะคะ ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะคะ ประเมินในหน้าที่ 47 หลังจากจบภารกิจ กิจวัตรความดีทั้ง 12 สัปดาห์แล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะมาสรุปคะแนนรวมนะคะว่าจากการปฏิบัติภารกิจ ทุกกิจกรรมนี้นักเรียนมีคะแนน รวมเท่าไหร่ผ่านกิจกรรมหรือไม่ และสามารถได้รับเกียรติบัตรหรือไม่ค่ะ
ค่ะเด็กๆ โครงการนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ ได้ถ่ายรูปตัวเองคู่กับสมุดทำความดี และโปสเตอร์ด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องตัวเอง เพื่อให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ